ลพบุรี ดินแดนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าพันปี เมืองที่ไม่ใช่แค่ศูนย์กลางของวัฒนธรรมและศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีโลหะโบราณ ในยุคที่อาณาจักรขอมรุ่งเรือง ลพบุรีกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตโลหะที่สำคัญ แร่เหล็กจากเขาทับควายถูกนำมาหลอมในเตาโบราณ เพื่อสร้างอาวุธและเครื่องมือสำหรับอาณาจักร กระบวนการถลุงเหล็กในยุคโบราณ เริ่มจากการนำแร่เหล็กมาหลอมในเตาดินที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 1,200 องศาเซลเซียส ลมที่พัดผ่านปล่องเตาช่วยเพิ่มความร้อนทำให้แร่เหล็กละลายและกลายเป็นแท่งโลหะคุณภาพสูง เหล็กจากลพบุรีถูกนำไปสร้างเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นดาบ หอก และเกราะ ส่งขายไปยังอาณาจักรใกล้เคียง นอกจากนี้ยังถูกใช้สร้างเครื่องมือทางการเกษตรที่ช่วยให้ชุมชนเติบโตอย่างรวดเร็ว แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไป แต่เขาทับควายยังคงเหลือร่องรอยของเตาถลุงเหล็กที่ถูกค้นพบ นักโบราณคดีกำลังศึกษาและฟื้นฟูที่นี่เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หากแหล่งถลุงเหล็กโบราณแห่งนี้ได้รับการฟื้นฟู มันอาจกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจะได้สัมผัสวัฒนธรรมและเทคโนโลยีโลหะโบราณของลพบุรี และเมื่อวันนั้นมาถึง อดีตกับปัจจุบันจะกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง